เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นแหวนรองหัวฉีด แหวนรองหัวฉีดทองแดงนะครับแท้นะครับ ทั้งหมดกี่หัวดูหน่อยพี่ทอม
เช็ดให้
แหวนรองหัวฉีดมันสึกไปใช่ไหมพี่แบบเนี้ย
อืม
อ๋อมันยุบตัวลงอ่ะ
ยุบเลย
เออจริงๆด้วย
อันนี้ฝั่งที่ขึ้นมาหานี่แต่ฝั่งจริงๆประมาณสัก300,000 โลอ่ะ
เนี่ย300,000 โลเปลี่ยนทีใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ครับ อันนี้เราก็เอาหัวฉีดใส่ลงไปต่อ
เพราะมันก็เราหมดเงินแค่ไอ้แหวนตัวละ100 กว่าบาทเนี่ย120จะมีปัญหาถ้าเวลามันจะเสียมันจะเสียสูบหกสูบหนึ่ง
อ๋อสูบ6กับสูบ1
ใช่ แต่หัวฉีด
ทำงานก่อนเนาะ
เพราะพวกนี้มันหนัก
โอ้โหขวัญ น้ำมันมันลงไปนี่นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะผมก็ฝากสนับสนุนเสื้อนนท์ ทรัคไทยแลนด์หน่อยนะครับผม ตอนนี้เหลือไม่ถึง100ตัวแล้วนะครับผมก็ แขนยาวตอนนี้ส่งฟรีนะครับทั้งดำทั้งขาวทุกไซส์นะครับแขนสั้นค่าส่ง40 บาททั่วประเทศนะครับผม ก็ฝาก เสื้อผมหน่อยนะครับหมดรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ฮูดก็เปิดให้สั่งรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะปิดแล้วนะครับผมก็ฝากน้ำยาด้วยนะครับน้ำยาก็มีให้เช็ดยางเรื่อยๆนะครับสนใจก็สั่งมาได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับช่องการทางติดต่อครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัคไทยแลนด์นะครับ วันนี้ได้ เวลามายกหัวนะครับ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับพี่ทอมก็สั่งมาแล้ว นี่ครับ <laughs> ไปไหนล่ะ เนี่ย ไหนล่ะพี่ทอมเอาไปไว้ไหนล่ะ นี่ครับ ก็เป็นแหวนรองหัวฉีด เอ้าเมื่อกี้เห็นพี่ทอมแกะอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นแหวนรองหัวฉีด แหวนรองหัวฉีดทองแดงนะครับแท้นะครับ ทั้งหมดกี่หัวพี่6ใช่ไหม6นะครับ6หัว6ของแท้เลย ก็กำลังรื้อเครื่องนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพี่ทอมจัดให้เอาแบบเปลี่ยนแหวนนี้วิ่งเพิ่มอีกสัก 10% ได้ไหมพี่
ประมาณนั้นแหละ ได้
<laughs>
เราช่วยลดพวกนี้ด้วยเขมเมา
ช่วยลดเขม่าใช่ไหมพี่
ช่วยลดเยอะ
มันก็จะช่วยนะลดเขม่า นี่ครับแหวนรองหัวฉีด กำลังรื้อแล้วตอนนี้รื้อฝาวาล์วออกมาแล้วฝาครอบวาล์ว
หัวฉีดเด็กก้าแท้
ดี ดีหัวฉีดเด็กก้า ดีวันนั้นมาตั้งวาล์วพี่ทอมทักก็เลยจัดเลยตอนแรกพี่ทอมทักตอนแรกผมใจเสียเหมือนกันนะพี่ผมไม่อยากให้มันเดิมๆนะพี่ทอม เดิมโรงงาน
เดิมโรงงานเฉพาะ อะไร เรา
แต่มันก็โอ้โหรถผมก็
แพลตินัมมอซี 7ไอ้ซีรีส์7 ไปวิ่งมะพร้าวอยู่
มันก็ ทะลุ500,000แล้วนะ ท่านไล่รวมๆมานะครับ
ว้า
ร้อนนี่
ล้อหลุดไปเผาขาด
รถวิ่งข้าม
อะไรหลุดก็มี
ใช่ข้ามไปแล้วข้ามกลับมาเลยพี่
ไปหลุดอยู่หน้า
ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเมื่อตอนบ่ายนี่นะสตาร์ทแล้วข้ามไปจอดดับเครื่องแล้วสตาร์ทรถขี่กลับมา
โอ้แค่ขับข้ามสะพานนี่วาล์วน้ำก็เปิดแล้วเนาะ
วิ่งตู้เรือวิ่งเรือวิ่งนครพนมวิ่งเชียงของทีนี้เขาจะออกวิ่งที่หัวคือเชียงของโดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
อ๋อมันจะเป็นปลั๊กหัวฉีดใช่ไหม
ใช่
ของเฮียหยงอะที่ก่อน
มีแป๊บมีราง
มีไปแล้วใช่ไหม
เยอะแยะหมดละ
ไม่เจ๊งต้องขาย
เย็นแล้ว
ต้องขายทิ้ง
โอ้ไอร้อนขึ้นมาเต็มเลยนี่
ไอร้อนขึ้น
เรียกก็ไม่ยอมขึ้นมา
เห็นว่างไงก็เลยเอาเลย เห็นช่างว่าง
ขึ้นมาสิมาช่วยขันช่วยโหนน็อตเนี่ยแน่น
อารมณ์ไม่ดีแล้ว
มันก็เป็นเหตุการณ์ปกติ
เดี๋ยวไปฉีดน้ำยาสลายคราบฉีดน้ำยาสลายคราบแล้วก็ล้างเครื่องคราบน้ำมัน
ไม่ต้องสลาย
ทำไงพี่
ไปเลยเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็หาย
ไม่ ไอ้ข้างนอกพี่
อ๋อนึกว่าข้างในถ้าข้างในนี่นั่นเนาะ ใช้น้ำมันเครื่อง ถ้าตัวที่ชะละล้างจริงอาจจะมีคันเทคตัวโก
ทำไมมีงานมันก็ไม่ต้องไปยุ่ง
อ๋อ
อัลตร้า
เดี๋ยวเอาเบอร์22ให้หน่อยดิประแจ
ถ่ายน้ำมันเครื่องวันสองรอบอะเครื่องจะใส
สองรอบเครื่องใส
ครับ ตัวโกอัลต้านะ
อันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่องวันโวนะ
มันโหคันเทคเหมือนกัน
คาเทคเหมือนกันใช่ไหม
คันเทคเหมือนกัน
มันได้40,000นะเขาว่า
ไม่ได้
แต่ผมก็จะเอาประมาณ30,000เนี่ยนะ
20,000
20,000ใช่ไหมพี่
ใช่อีสุฮิโน่เขาบังคับให้ได้แค่นั้นพี่จะใช้น้ำมันเครื่อง ลิตรละหมื่นก็ได้แค่20,000 กิโล
อ๋อ
ค่าเท่านั้น
ผมก็ยังไม่คิดเขาจะใช้40,000ผมมานั่งคิดไปคิดมา
ไอ้มือจับพี่ ได้ให้โลมาเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> นี่ร้านตรงข้ามตรงแยกเนี่ยพี่
ไปแดงเนี่ยนะ
ใช่300 200-300เองพี่เขาทำแป๊บเดียวเอง
200-300 ถ้าคูณก็เป็น6 ถ้าบวกก็เป็น
ใช่
ใช่บอกว่าเขารู้จักผมอยู่พี่บอกว่านนท์ให้มาใส่
5
เนี่ยพี่เขาสนใจมือจับ
ปีนนี่แหละ
ใช่มัน ปีน
แล้วก็ผมมันวิ่งตัดหางเลยดิ
เหมือนกันพี่
ลกหมด
ผมก็งานตัดหางเหมือนกันครับ นี่
ของอะไรก็ต้องมาเก็บไว้บนรถเนี่ย
ใช่ <laughs> ผมถึงไม่ค่อยเอาของมาไว้หางเยอะไงพี่แต่ก่อนนี่เครื่องครัวนี่ยกชุดใหญ่เลยนะตอนขับอยู่บริษัท พอเดี๋ยวนี้เอาแค่เสื้อผ้าพอ เอาดีนะไม่ชนหัว ว้าว
ไอ้ตั้งแต่แกตั้งไว้ผมไม่ได้ขึ้นเขาเจ็ดแม่งสบายสบายเลยว่ะ
มันเดินลึกดีเลย ผมก็ยังว่าอยู่มันเดินลึกกว่าเดิม
มันขึ้นแบบไม่น่าขึ้นได้อ่ะ มันตกใจแบบไม่น่าขึ้นได้อ่ะ
แหม่มมาไหมของพี่ได้ทำมาไหม ขึ้นเกียร์7 ไม่ใช่แล้วแต่ขึ้นเกียร์เจ็ด
มันเปล่า
จริงๆมันเหมือนจะไม่แต่ถ้าทุเรียนน่ะขึ้นได้มาลำไยกับมังคุดอ่ะเกียร์หก
อ๋อ
ม
มันหนักต่างกัน
ันเหมือนจะไม่ขึ้นอ่ะ
ลำไยมังคุดอะต่าง
จริง
นี่ครับ
ไม่จะไปเกทับเขา
อยู่ในอู่ก็มีสำนักขิงนะครับเกทับกัน
เฮ้ยวันนั้นกูเอาทุเรียนมาจากหลังสวนมาไม่เต็มตู้ได้ครึ่งตู้
เลยครับ อ๋อ ก็เลยขึ้นได้
แล้วมันเลี้ยงท้ายด้วยมันก็ดันนืดนืดขึ้นมาเลย
ผมก็ยังว่าอยู่ผมว่ามังคุดมาผมจะขึ้นแค่เกียร์สี่เองนะวะ เนี่ยเริ่มมาออกแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
ขายเหรอ
เนี่ย
อันนี้
ก่อนเที่ยวแล้ว 500
ปลั๊กหัวฉีดไง
อ๋อปลั๊กหัวฉีด ถอดออกมาแล้วครับผม
พวกไปติดสาวลาวจะขายกู3,000แต่กูบอกผ่อนเที่ยวละ500
ปลั๊กหัวฉีด
ไม่มีตังค์ให้สาวลาวเลย
อันนี้รางมันเหรอ
อ้าวตัวนี้มันตัว
ล้างน้ำมันกลับ
รางน้ำมันกลับ
อันนี้ก็เปลี่ยนหน้างัวใหม่เหรออันนี้ตัวปี 60หน้าดึง ข้างหลังไม่ใช่ตัวนี้เลย
ครับผมเปลี่ยนเองใช่ครับ นี่ครับจะให้เขาถอดหัวฉีดออกมาครับ เอาเรื่องใช่ไหมพี่ ดูหน่อยพี่ทำ
เช็ดให้
แหวนรองหัวฉีดมันสึกไปใช่ไหมพี่แบบเนี้ย
นี่ชุบสามอ่ะ
อ๋อมันยุบตัวลงเหรอ
ยุบเลย
เออจริงๆด้วย
อันนี้ฝั่งที่ขึ้นมาหานี่
เออ
แต่ฝั่งในดิเนี่ยที่มันรั่วเนี่ยที่เป็นเส้นเนี่ย
ใช่ อ๋อมันรั่วตรงเป็นเส้น
ใช่นี่ไปหมดเลย
นี่ครับ ไปหมดเลยพี่หยิบของใหม่ให้ผมหน่อยอยู่ตรงข้างกล่อง เดี๋ยวมาลองมาเทียบกันทุกคน นี่ครับ อันนี้คือของใหม่นะครับนูนทั้งสองฝั่ง
เนี่ย นู่นสองฝั่งนี้มันเป็นเส้นเนี่ยที่มันทะลักออกมานะ
อ๋อ เป็นเส้นเห็นไหมกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ จับเปลี่ยนเลยจบ
มาที่ของ
เอา <laughs> ไม่ยอมเอาให้
โอ้เดี๋ยวไม่ใส่ให้เลย <laughs> นี่
<laughs> นี่ครับอันนี้ก็คือหัวฉีด ถ้าเราเอาไปเช็คนี่ก็คิดแพงไหมพี่ว่ามันแตกฝอยแตกอะไรเงี้ย
ถ้าเช็คนี่เขาคิดหัว ค่า test หัวละ ผมจำไม่ได้หัวละ900หรือเปล่านะ
หัวละ900
มันหมด1,800หรือยังไง3 6 18หัวละ300
หัวละ300
ใช่แต่ต้องเป็น test ร้านที่ดีๆนะ
อ๋อ
หัวฉีดเขามันเร็วนี่สำคัญถ้าเช็คร้านทั่วไปนี่ไม่จบนะ
ถ้ามันไม่เป็น ครับ อ๋อถ้ามันไม่เป็นฝอยนี่มันจะอาการมันเป็นไงพี่
ไม่เป็นฝอยก็อยู่ที่เข็มสึก
อ๋อ แต่นี่มันยังปกติอยู่ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรหรอก
หัวลง
มันไม่มี อาการอะไรเนี่ยอีซูมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยบอกอาการด้วยนะถ้าหัวฉีดพังอ่ะ
ใช่ อ่ะ
นอกจากถ้ามันพังหลายตัว
อ๋อต้องพังหลายตัว
ถ้าพังอยู่หัวหนึ่งมันฉีดชดเชยกัน
มันผมเอาคอมเสียบดูติดลบอยู่พี่แต่ว่าติดลบแค่ ไอ้0.2 0.3 0.4
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติมันการเป็นการฉีดชดเชยที่ติดลบอ่ะ
อ๋อ
ต้องเป็นถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยต้อง take two
เดี๋ยว
เป็นโปรแกรม IDSS ของแท้นะ
ครับ
โปรแกรมแท้ศูนย์ถึงจะชัวร์
ได้
test ค่าก่อนหลัง ปัจจุบันอะไรเนี่ย
นี่ครับตอนนี้เอาออกมาแค่2หัวนะครับเดี๋ยวอีก4โอเคครับ
ถ้าสูงกว่า-5เข้าไปแล้วถ้าสังเกตว่าถ้ามัน-5.0.1อะไรนะ
ครับ
อีกหัวหนึ่งมันจะเป็นบวก3บวก4ไปเลย มันชดเชย
ผมก็ให้พี่ที่ศูนย์แหละเอาคอมเสียบผมก็เขาก็บอกว่ามันก็ยังปกติ
ปกติเป็นเรื่องปกติลบศูนย์อะไรนี่มัน ค่ามาตรฐานเนาะ
ดีนะผมไม่เผลอเปลี่ยนตอนนู้น
เปลี่ยนไปถ้าเอาหัวฉีดใหม่หัว20,000กว่าของใหม่เลยแสนกว่ามาลงอ่ะมันก็จะเป็นค่าแบบนั้นแค่นั้นแหละ 0.1 0.2 0.3 1.0 บ้าง
โอ้ยดีไม่พลาดตอนนั้น นี่ครับตอนนี้กำลังเริ่มประกอบกับ
ศูนย์บางศูนย์นี่เขาก็ไม่เข้าใจนะพอติดมีค่าลบค่าอะไรขึ้นมานี่ก็บอกว่าหัวฉีดพังนะบางศูนย์อ่ะ แต่ถ้าไปร้านหัวฉีดเนี่ยร้านหัวฉีดใหญ่ๆที่เขารับเคลมรับซ่อมให้ของเดนโซ่โดยตรงเนี่ย
ครับ
นั่นก็อีกกรณีนึงเขาบอกว่าปกติไม่เป็นไรค่า test หัวละ300
อาเทศหัวหอน300
จับเข้าไปมันก็เอาไฟป้อน
แต่อันนี้ก็
อัด pressure
ไม่มีอาการอะไร นี่ครับเอาตัวนี้จิ้มเอาแหวนออก
เหนียวน้ำมันเครื่องอะดิพี่
มันเหนียวน้ำมันเครื่องมันเลยดึงไม่ออกใช่ไหม
ใช่ ใช่ปกติมันก็ออก
ใช่
นี่ครับ
ปกติมันติดมากับอันนั้นเลยฉีดเลย
ทำไมน้ำมันเครื่องมันเหนียวอะพี่
กับนี่มันมากับนี่ไง
อ๋อเขม่าเหรอ
เขม่าเครื่องอะขึ้นมา
อ๋อมันติดกับเขม่า
เขม่าเผาไหม้อะเนี่ย
เผาไหม้ไม่หมด
พอมันลัดออกจากห้องเผาไหม้ขึ้นมาดิ
มันก็เลยเหนียว
มันเลยเป็นคราบพวกเนี้ย
ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะหายไหมพี่
หาย
หายเนาะ
ใช้น้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนตามกำหนด 20,000 บวกลบ 2,000 ลงจริงเขาให้บวกลบแค่ 2,000 เองนะ
ครับ 2,000
ก่อน 2,000 หลัง
20,000ได้
2,000 22,000 กิโลเนี่ย ประมาณนั้นแหละ จะใช้น้ำมันดีสังเคราะห์แท้ก็ได้แค่นั้นแหละ รถกระบะผมใช้สังเคราะห์แท้เท่าไหร่พันกว่าผมก็
นี่ก่อน
บางที 6-7 เดือนผมก็เปลี่ยนทิ้งแล้วเนาะ ไม่ปล่อยให้มันนั่นหรอก นี่มันมีค่าของมัน กองมันไม่ได้ละเอียดแบบ พวกวอลโว่สแกนเนียอะไรเนี่ย
เนาะ ส่ง
มาตรฐานเข้ามาให้แค่นั้นเนาะ
ไม่ได้ขึ้นเว้ย
สูบ4สูบ5นั่นหน่อยร้อนจัดหน่อย
เหรอ
มันทำงานหนักใช่ไหม
4 5 6อ่ะเครื่องที่มันอยู่ข้างหลัง
อ๋อมันจะติดออกมาแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ติดออกมา
ปกติมันจะติดมา ดีหัวฉีดดีอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว ยังดีอยู่ใช่ไหมพี่
ดีเขม่าอะไรไม่เยอะเลย ไม่ดีอยู่แต่มันรัดขึ้นมา
แต่นั้นก็หัวนี่เต็มเลยเป็นคราบนี่
บางหัวนะ
ยิ่งบาง
บางคันนะ
นั่นแหละคาบแข็งเลยนะตะกันอ่ะมันเป็นตะกันอ่ะ
รู้เลยแหละ
ตะกันแข็งเป๊กเลยล่ะ
แต่นี้ตั้งแต่ออกมากี่หัวแล้วพี่มันไม่มีตะกันใช่ไหม
ยัง
สี่หัวนี่
ไม่มี
สี่หัวยังไม่มีตะกันเลย
เขาไม่สมบูรณ์เนี่ย
ของไม่สมบูรณ์นะครับรถสมบูรณ์
อยู่มันก็อยู่ที่น้ำมันเราใช้ด้วยใช้แต่หมู
B700เลยปั๊ม
ถ้าใช้แต่หมูก็ ปัญหาก็จะตามมาเยอะหน่อย
ตอนนี้ปั๊มอย่างเดียวเลย
น้ำมันปั๊มมาตรฐานมันก็จะได้ของดี
นี่ครับมันจะเป็นชิ้น มาเดี๋ยวเรามาดูหัวนี้นะว่ามันจะติดออกมาไหม ร้อน
ร้อน
นอนนอน
<laughs> ตอนแรกนัดกับพี่ทอมไว้กับช่างไว้ว่าเดี๋ยวมาจอดนอนคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยทำเครื่องเย็นๆตกเมื่อกี้มันออกมาด้วยไหม
ไหนตกมาไหน ออกมาออกมา
ออกอ๋อออกมาแต่ร่วง
แต่มันเหนียวน้ำมันเครื่องมันเหนียว
ใช่
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ย
ร่วงไปแล้ว
ตกไปแล้ว
ตกไปแล้ว
ตกไปแล้วเหรอ
ตกเข้าไปในรู
ผมยังไม่ทันเห็นเลยร้อนเลยร้อนดิ
อ๋อ คือแหวนน่ะมันจะเป็นบ่าทุกคน คือมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นนูนนูนทั้งซ้ายทั้งขวา
เดินสอง
แต่ตอนเนี้ย มันอีกฝั่งนึงยุบลงไป อีกฝั่งนึงนูนอยู่นี่ครับอันนี้ออกมาแล้ว
ไปเลย
โอ้ยทำไมตัวนี้มันแทบแต่เลยอ่ะ
ตัวนี้แบนแต่เลยเหรอ
อ๋อ
เหมือนกันพี่
โอ้บีอยู่
บีอยู่
บีเยอะอยู่ เนี่ยรัดหมดละรัดทุกหัว
ใช่ รัดทุกหัวนี่ครับใส่ไป พอใส่ไปมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเอากล้อง
จริงๆประมาณทุก300,000 โลอ่ะ
เนี่ย300,000 โลเปลี่ยนทีใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ครับ อันนี้เราก็เอาหัวฉีดใส่ลงไปต่อ
เพราะมันก็เราหมดเงินแค่ไอ้แหวนตัวละ100 กว่าบาทเนี่ย120 บาทต่อตัวเนี่ย300,000 โลถามว่าคุ้มไหม
โอ้ยแสนโลคุ้มแล้วพี่ ผมยังไม่คิดอะไรเลยพอพี่บอกตัว100 กว่าบาทไปเลย ผมก็อยากไล่ด้วยผมอยากเก็บ
ถ้าเข้าศูนย์ก็ตัว300 กว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อันนั้นมันค่าอุปกรณ์ค่าช่างเขาพี่
ไม่มันค่าบวกเขา
ค่าชั่วโมง
ค่าบวกเขา
ค่าบวกเขาเฉพาะค่าอะไรนะแหวนแท้ถ้าเบิกห้างจริงๆเนี่ย
ใช่
ห้างมันก็ไม่ได้ทำเองนะมันก็ให้ร้านพวกทำหัวฉีดอะไรนะทำให้
ใช่ นี่ครับอันนี้เอาออก
เอาไปซิ
ออกสิ
ทำไมมันติดวะ เอ๊ะอุ้ยร้อน
เป็นไร โอ
ร้อนร้อนร้อน้
ย
มันป่อง
หลอกกันเว้ย
แมงป่องตอด เอาละ โอ้ยร้อนผมก็ร้อน
ร้อนเลย
เดี๋ยวอันนี้จะติดขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น
อันนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นมาเอ้า
เอาขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ทางไหนอ๋อนี่ครับมันจะอยู่อย่างนี้ทุกคน
นี่
นี่ครับ
ร้อน
โอ้ไม่ออกแข็ง
ร้อน
เนี่ยพวกเนี้ย
นี่ไงขาดแต่การติดนะ
อันนี้มันประกันติดอ่ะเดี๋ยวสูบสุดท้ายอาจจะมีปัญหาถ้าเวลามันจะเสียมันจะเสียสูบ6สูบ 1
อ๋อสูบ6กับสูบ1
ใช่ แต่หัวฉีด
ทำงานก่อนเนาะ
เพราะพวกนี้มันหนัก แล้วสูบสุดท้ายนี่อยู่ไกลจากปั๊มน้ำด้วย
ความร้อนมันก็เยอะเนาะ
ใช่ ตะกัน
แต่กัน
เรียกตะกันหัวฉีด
เพิ่งเจอหัวนี้
ใช่อันนี้เยอะหน่อย
สองหัว
เจอสองหัว
แต่หัวนี้เยอะหน่อย
หัวนี้เยอะหน่อย
เยอะหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่ามาก
ไม่ถือว่ามาก
นิดหน่อย แต่มันติดตรงโคนอ่ะไม่เท่าไหร่แต่มันติดตรงปลายหัวฉีดมันจะไม่มีรูเลยแหละ
นั่นแหละ
นี่ครับใส่ลงไปบ๊อบ นี่ครับ โอเค ต่อหัวสุดท้ายครับแล้วก็ประกอบแล้วก็เสร็จแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันร้อนใช่ไหม
ใช่ ไม่ร้อนนี่เสร็จไปแล้ว
ถ้าไม่ร้อนเสร็จไปแล้วนี่ <laughs> ผมว่าเอาเลย
เป็นยังไงพี่สอง
โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ช่างประกอบกลับนะครับทีนี้ก็ประกอบเขาเรียกอะไรนะรางน้ำมันใช่ไหมพี่ รางน้ำมัน
ครับ
ราง
ต่อไปก็ล้างน้ำมันแล้วก็ปลั๊กหัวฉีด
ปลั๊กหัวฉีด ก็ขันน็อตหลายตัวอยู่เหมือนกัน เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอกเข้าที่ครับป๊อกนี่ครับตอกนิ่มๆ โอเค เดี๋ยวให้ช่าง
ขันนี้ก่อน
ประกอบครับผม
ขันแป๊บหัวฉีดก่อนให้ตรง
นี่อันนี้แป๊บหัวฉีด อันนี้แป๊บหัวฉีดนะ นี่ นี่ครับเห็นไหมแป๊บหัวฉีดเอาเลยขันเลยครับ
แดดตรงไหนก็ไม่ได้ไม่แขนเราเนี่ย
นี่ครับแป๊บหัวฉีด ผมยังว่าผมก็ยังร้อน
มีน้ำเนาะอันนี้ก็มีน้ำนี่
มีน้ำ เอาสวัสดีครับ อู้ติ๊กเกอร์เหรอ ติ๊กเกอร์กับรถพี่ไม่มีเลยตอนนี้ ติ๊กเกอร์ไม่มี เดี๋ยวพี่ส่งให้ได้ไหมเอาไลน์พี่ไว้มีเบอร์ไหมโอเคครับแบบนี้นี่ครับ
สี่
KFC นะครับขอติ๊กเกอร์เดี๋ยวส่งให้ที่รถผมไม่มี ตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ให้ช่างประกอบครับผมทีนี้ไม่มีอะไรแล้วเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยครับ เรารื้อนี่เราก็ต้องรื้อทีละหัวไล่หัวเหมือนกันใช่ไหม
ก็มันมีโค้ดบอกอยู่ หรือมารวมกันก็ได้มันมีโค้ดมีเบอร์บอกอยู่ถ้าเป็นของมากับหัวรถนะ
อ๋อ อ๋อ แต่ง่ายสุดนี่ก็คือว่า
ก็รื้อหัวไหนหัวนั้นแหละ
<laughs> หัวนั้นแหละง่ายสุด
ใช่เราไม่ต้องมารอว่ามันจะสับกันว่าสูบ5สูบ6นะ
ใช่ เนาะ ผมก็ว่ามันก็ดีนะรื้อทีละหัวเพราะว่ามันจะได้แม่นเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเวลาเราทำเครื่องนี่เรารื้อรวมกันเลยก็ได้
ทีเดียว ใช่แต่อันนั้นมันคือเคสใหญ่เนาะ
ใช่
เคสใหญ่มันก็คือเคสใหญ่ไป
แต่ถ้าอยากให้ดีคืออะไรนะ หรือ เรา mark ไว้ดีกว่า
มาร์กไว้ดีกว่า
เพราะเราไม่รู้ว่ารถอะเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าของมากับมันศูนย์แท้
ใช่ แต่อันนี้เท่าที่ดูนี่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไหม หรือดูไหม
มันก็น่ารถพี่ได้กี่แสนแล้วอ่ะ
เพิ่งได้ประมาณ4-5 แสน5 แสนเอง
ยัง500,000เนาะยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เนาะ
ออกมากับมัน
เดิมสนิทยันหัวฉีด
อันนี้คือส่วนที่สำคัญคือตอนนี้แหละ ตอนใส่แป๊บหัวฉีดไหลกลับ กับตอนหัวฉีด
ทำไมเราสำคัญกว่าเขา
เพราะว่าถ้าขันไม่อยู่คือโซล่าจะเข้าเครื่องพี่
แล้วมันเป็นไรไหม
อ้าวเครื่องก็พังดีครับพี่
เอาละอันนี้อยู่ที่พี่นะ
ชาร์จไปเรียบร้อยหมดเลยแหละ
<laughs> ก็เดี๋ยวพี่อัดก็ยิงแล้วก็อัดอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่มันต้องเคาะให้มันสนิทหน่อย
อ๋อ ขอให้มันสนิทนะ
นี่แหละโซล่าเข้าเครื่องมันมีอยู่นี่แหละมันไหลออกจากสายอะไรกลับแล้วก็ลงก้นแท้งไปเลย ชาร์ปก็ไหม้ละลาย
อือหือ แต่อันนี้พี่ชัวร์
ชัวร์ดิ
<laughs> อยากจังนะชัวร์ชัวร์ได้
ต้องชัวร์หน่อย
ต้องชัวร์หน่อยนะจัดให้ โอเค
ตัดก่อน
ขันแป๊บก่อนนะครับอันนี้แป๊บดีเซลเข้า
ครับแป๊บหัวฉีด
แป๊บหัวฉีดเข้าน้ำมันเข้า ข้างในคือน้ำมันกลับ
ใช่
นี่ครับ โอ้วันนั้นพี่ทอมทักซะใจเสียเลย เดี๋ยวก็เปลี่ยนรอบหน้าเดี๋ยวผม มีสปอนเซอร์เข้าทุกคน บูทรองหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเขาส่งมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวให้พี่ทอมเปลี่ยนให้เปลี่ยนยากไหมพี่
บูทหัวเก๋งตัวนี้นะ
ใช่4ตัว
ไม่แล้วไม่เท่าไหร่แล้ว
มัน4ตัวใช่ไหม
ครับสองตัว
2ตัวหน้าหลัง
ตัวล่างตัวหน้าตัวข้างซ้ายขวา
ซ้ายขวาทั้งหมด4
ทั้งหมดสี่
โอเค เดี๋ยวเขาส่งมาพี่เขาบอกเขามี ใช่ ตัวนึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งเนาะ
ต้องถามลูกพี่อะราคา อีซู
ก็จะได้เปลี่ยนแล้วมันจะได้นิ่มด้วยพอเปลี่ยนแล้วมันก็จะนิ่มกว่าเดิมเนาะรถนะ
ถ้าบูทมันสึกมันก็โคกโคกโคก
ใช่ใช่มันโคกๆจริงๆพี่ตอนรถกระแทกอะผมรำคาญมากเลยมันจะโคกโคกโคกมันจะไม่ดังแต่มันรู้สึกถึงพวงมาลัย มันคุกคุกคุกนะ โคกโคกนะไม่ใช่คุกคุกโคกโคก โอเคผมให้ช่างประกอบก่อนเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว รอจ่ายตังค่าช่างเดียวครับเท่าไหร่นะลีโอ3 ขวด <laughs> โอเคครับ ครับผมนี่ครับ
ร้อนนะโยนะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ตรงนี้ไม่ร้อนแต่แถบนี้
ก็ไล่ย้ำน็อต
นี่เหรอ
ย้ำน็อตล้าง
ยางแหละทุกที่เลย
น้ำมันไหลกลับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับกลัว ก็โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาหัวลงกันครับ นี่ครับ ปิดฝาจบ ช่วยกันประกอบ ผมก็นั่งให้กำลังใจอย่างเดียว นี่ครับบุญหัวเก่งเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเห็นไหมเห็นแดงๆไหมนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ4 ตัวจะได้นิ่มๆกว่านี้ โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวเอาหัวลงครับ ไป โอเคแล้วใช่ไหมช่าง
ได้วิกินน้ำชายก็ มหานครทุ่งยาง
เรียบร้อย
ลืมเอาน้ำยาขัดล้อมาให้ผมบอกลืมขันสายไฟลืมใส่สายไฟ
<laughs> ไม่ได้เอาน้ำยาขันล้อมาให้ลืมขันสายไฟแล้วมาฉีดเลย
รู้ว่ารอบหน้ามาต้นละถัง30 ลิตรอ่ะ
จัดไปพี่ เดี๋ยวเอามาวางขายได้ด้วยเลยอย่างนั้น <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวยืนคุยกันครับนี่ครับก็อูพี่ทอมก็เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้นะ
สตาร์ทไม่ติดเลย สตาร์ทไม่ติด
ทำไมตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ติดเลยเหรอ
อ๋อต้องสตาร์ทเครื่องก่อนเดี๋ยวให้พี่ทอมสตาร์ท
รุ่นนี้ต้องรอบเดียวดิ
สองรอบ
เลี้ยงหัวสูง เพราะมันไหลลงไปเนาะ
โอ้โหขวัญ น้ำมันมันลงไปนี่นะครับ หมดแล้ว ไม่ควันมันเยอะพี่ โอเคเรียบร้อยครับผม ใช่นะนี่พี่
บอกว่ากินน้ำมันเครื่อง
นี่ครับพี่ทอมบอก อ๋อแหวนนี่ก็เกี่ยวกับมีส่วนกินน้ำมันเครื่องใช่ไหมพี่
น้ำมันโซล่าด้วย
โอ้เมื่อกี้พี่ทอม
ไม่แรงกิน
พี่ทอมเบิ้ลเมื่อกี้พี่ทอมบอกว่าโอ้ก็ยังนิ่งอยู่นะเครื่องนิ่งอยู่ อ๋อมีส่วนกินน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องก็กิน
ครับแต่รถ นิ่งขึ้นเยอะเลยตั้งวาล์วรอบที่แล้วก็นิ่ง
ถ้ามันดันออกมาแล้วมันจะดันออกท่อหายใจที่มันเยิ้มกันตรงท่อหายใจ
ครับพี่ โอ้นี่ผลก็ถือว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ส่งผลกระทบหลายอย่างนะแหวนหัวฉีดนี่ไม่ใช่ไม่สำคัญนะรถไม่มีกำลังเนี่ย
เกี่ยวด้วย
เกี่ยว ที่ตั้งวาล์วตั้งอะไรไปแหมบน้ำก็ ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ถ้ารถมันเต็มระบบเหมือนรถใหม่ๆมานี่ มันเป็นอะไรที่น่าวิ่งน่าขับนะ
ใช่รถใหม่ๆ
นิ่งเนาะ
ใช่พี่
เครื่องนิ่งอะไรนิ่ง
แต่อันนี้มันก็ถือว่านิ่งไหมพี่
นิ่งนิ่งเครื่องนิ่งไงนะนี่
นิ่งดีนะครับพี่ทอมก็ว่านิ่งดีนะครับ โอเคทุกคนแบตหมด นี่ครับฝากไว้ด้วยครับร้านพี่ทอมเข้ามาได้นะครับรับทำทุกรุ่นเนาะพี่ทอม
รุ่นครับ
ทุกรุ่นช่วงลงช่วงล่างหางเหิงคือทำทุกอย่าง
เกี่ยวกับรถใหญ่นะ
ใช่เกี่ยวกับรถใหญ่ทำทุกอย่างนะครับก็มาลองดูได้นะ
รับทำหมด
วันโวสแกนเนียคือทุกรุ่นอะ อยู่เชียงของนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนแบตหมด เหลือ 3% นะครับผมโอเคผมคลิปนี้ใครมารับชมจบผมขอขอบคุณมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัคไทยแลนด์ด้วยนะวันนี้ก็ฝากอู่พี่ทอมไปด้วย นี่โอเค เนี่ยร้าน โอเคครับ เงียบเงียบเลยรอบนี้ ผมถึงว่าวิ่งมา1,000 กว่าโลปกติเสียงมันจะเขกก็ เมื่อวาน มาถึงเสียบปลั๊กไฟปั๊บเงียบ
อะไร
ลึกกว่าเดิมพี่
ดีกว่าเดิม
ใช่รอบลึกกว่าเดิมขึ้นเขา รอบลึกกว่าเดิมตั้งวาล์วไปแล้ว เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแหวนรองอีกนิ่งกว่าอีกทีนี้ โอ้โหเงียบ ครับผมเสื้อรอบนี้ก็เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เสื้อแขนยาวเหลือไม่ถึง 50 ตัวแล้วนะครับ เสื้อแขนสั้นก็เหลือไม่ถึง 50 ตัวแล้วนะครับ รวมๆแล้วก็เกือบๆ100ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งดำและขาวนะครับ มีเป็นบางไซส์แล้วนะครับผม ตอนนี้สีดำสีขาวเป็นแขนยาวส่งฟรีนะครับ แขนสั้นค่าส่ง 40 บาททั่วประเทศนะครับผม ก็สามารถติดต่อช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็น้ำยาเดอะไทเออร์ทักนะครับ น้ำยาเดอะไทเออร์ทักเป็นน้ำยาเช็ดยางดำนะครับ สูตรกันน้ำนะครับ ก็ฝากด้วยครับผมขอบคุณมากครับ